啊，再来，这个就毋庸置疑，肯定得重赛。
เอาละ นะครับ วันนี้ก็กลับสวัสดีนะครับผมมาอยู่กับผมใน
对，简单惊鸿，不能变化，
VOG สุด
看一下选手的
วันนี้เราก็จะมาดู
起步较量。
การแข่ง
是，
ของทีม
这个就很难受，说实话，这个网络波动呢，其实我们大家也没办法避免，是吧？那
AG กับ RMGM
对，
你要经历一次重赛。
แล้วจะไปชิงกับทางด้านของ
看选手起步，
QG ทางด้านของ QG ก็จะไปชิงน่าจะไปชิงกับ
哎，这一次逆心更快，
对。
ทางด้านของ QG หญิงชิง
这个和上一局两名选手的
ถ้า
这个位置完全做了一个调换啊。
ทีมของ
是这边卡气
对，然后
RMGM หรือว่าทีม
ACU，
ECU 开启时机，狮子开始卡内道了。
ของ AG ชนะในการแข่งนี้ก็
对他这个开的就很好。
哦，这一个内线卡的，但是逆线还是有机会再找内线，
จะไปเจอทางด้านของ QG เราก็มาดูกันแข่งนะครับ
这里少了一个小喷，稍微脱法一点，再来一个侧身，少了半个气。
เหมือนว่ารอบแรกนี้จะไม่ใช่หยุนไห่นะ
哎呦，把狮子挤开了。
หรือว่าเขา ไม่
是赛翁是吧？
เอาหยุนไห่มาลงแข่ง
焉知非福，看一下逆心来到领跑位会有怎样的发挥。
หรือว่ายังไง หรือว่าหยุนไห่ยังไม่มา
其实逆心这名选手真的，
เลยเขาเลยเอาตัว
我觉得，哎呦，对于他来说，其实现在心理包袱不是很大。
คนสำรองมาแข่ง แทนหยุนไห่
嗯，对，因为
还有鱼还在后面准备着。
แต่ว่าฝีมือก็ถือว่าโหดใช้ได้นะครับผมก็ไม่เป็นรอง
对，他要做的就是集中于所有的精力、所有的信念，
ของใคร ทางด้าน
集中在起步放战上。是的。
RMGM นำทางด้าน AG นะครับทางด้าน AG กำลังไล่ตามมา Breaking Over Dit ไปโอ้โหเหมือนว่าจะมีการลดหลายทางเป็น CW
再来一个爆地，前面逆心跑法 跑得非常的稳定，狮子刷弹掉再出失误。那这样的话，无敌回天可以提前恭喜RNGM 先拿一个小分。
ไม่ได้ CWW นะครับ ทางด้าน ING ก็
是的。
对，但是狮子也是可以通过这一小局的实力及时调整一下自己的状态。
INGM หรือว่าจะนำนะครับ ไป ทางด้านของ
其实狮子在起步那一波对抗是还蛮精彩的。
RMGM ชนะในรอบแรกไป
你
ทางด้านของ
现在
AG
对于逆心来说，他知道自己的队伍处于险境，
แพ้ไป
怎么能赢下比赛？你怎么来？
这没有必要的比较，真的是
นี่ครับลีด ไป
对。
最
เลี้ยงบูทไป 2บูทแล้วก็แอนวันดิดสะบัดตูดโดนปาดหน้าเค้กไป
最没有用的。对啊，看这个留了一个小喷，对吧？这个小喷就是碰撞的小喷。
นั่นนะครับทางด้าน RNGM โดนปาดหน้าเค้กไปกำลังเบียดมาทางด้านของ AG
对对，然后这里出了个CW 单喷，然后狮子这一个弯出弯其实是正常的，但是下一个弯要是按照自己计时的办法过，逆行肯定不会给机会啊。
แต่ว่าทางด้าน AG โดนเบียดหน้าเค้กไปกิน เสาเรียบร้อยทางด้าน
对啊。
RMGM นำไปแล้วก
啊，这边甩尾进阶没出来。
็ทางด้านของ AG เหมือนว่าจะชนครับ
对，但是也及时调整，然后逆心在前面还是采取比较保守的跑法。
ท้ายจะไปชนขอบไป ก็เลยตกไปที่เรียบร้อยโดนทางด้าน RMG นำไป1แต้ม
那这样还好RNGM 先把第一分稳住了。
回来了，对，那回来了，那就是出现了队员轮换，下到
是。
เหมือนว่า
RNGM 逆心，上到的就肯定是云海。
เขาจะเอา คนนี้มาแทงหยุนไห่
上到 RNGM 云海赵雷。
เอาหรือว่าเขาจะเอาหยุนไห่มากันแน่
这个肯定是没有任何疑义的。
เขาขึ้นรูปว่าอยู่
局吗？
城市
城市网吧，
หรือว่าจะเอาหยุนไห่มาเปลี่ยน
网吧，寻流星，
直接流星，
เขาเอาหยุนไห่มาเปลี่ยนนะครับ
这个
โดยการเปลี่ยนนักแข่ง
想到了吗？
没有想到，
หรือว่าหยุนไห่จะ
你从成绩
ECU 选择
ยังไม่มา
上来，
也不一样。
หรือว่ามีจากขาข้องเลยเขาก็เลยเอาหยุนไห่มาเปลี่ยน
哦，这里又是一个实战，一个极限。
我觉得
แทน หรือเปล่า
这张图极限 ECU 非常适配，为什么要选实战ECU 呢？
หรือว่าปกติก็เอาคนนั้นมาลงรอบแรกก่อนแล้วให้
云海有自己的想
หยุนไห่มาแทน
狮子选择极
法，狮子有自己的想法。
ยังไงก็ไปเลยหยุนไห่มาแล้วครับ
AG 的两名竞选手都很有想法。
对。
โดยการ snap boot
按第一个弯挤满一个氮气，WCW 直接走，这里再挤满一个氮气，ECU 可以直接开了，
แล้วก็ TWW ไปแล้วก็กดในโตเพียวๆเพราะว่ารถคันนี้มันทำได้ CWW
还没开。对于实战ECU 的把控，看
ครับ ก็ WCW เลี้ยน
他必须
选手丧
บูทไปแล้วก็ในโต
要贴近到于海的身体，他才能开。
CW มาเลี้ยนบูท
车身。
1 2 3
对，
这里一个点飘以后可以开了吧，狮子？
4 5 ก็ไป
下面这个你可以
开了，哇！
ดิสนิดนึง
开，
直接往前冲了一下，
แล้วก็
哎，跟上来，
干扰到云海了。
เลี้ยนบูทไปดิสนิดนึง
进一开了，你还赶紧开启ECU，这边左侧氮气延续，
เลี้ยนบูทอีก แล้วก็
对，
跟上来延啊。
ปล่อยในโตเพียว
哇，这个ECU 开了，
เก็บในโต ทางยุนไฮเก็บในโตนะครับยุนไฮกำลังไล่ตามทาง
但是对于云海来说，现在还是落后有一个卡位的优势。
AG
又开了一次ECU，怕云海跟上来，但这是云海没有贴进来。
<laughs> ทาง AG ยังไม่รู้ชื่อ ที่นักแข่ง
对，
ทางด้าน RNG กำลังไล่ตามมานะครับหรือว่าทางด้านหยุนไห่นี่เองกำลังไล่ตามของทางด้าน
云海这一个弯呢，可能要尝试卡内线，但是对于狮子来说，这里也可能有一个小分。哎，云海路线有点偏差，
狮子那
AG
再做
路线选的好，
ก็ไม่ยอมปล่อยทางด้าน
极限的贴弯。现在云海手里面还握着一个ECU，这样在一个极限氮气延续点还是可以拉近距离。
RNG หรือว่าทางด้านหยุนไห่มาอย่างง่ายๆนะครับผม เลี้ยนบูทมา
对，这里面开应该要在那个加速带那个延续点，
1 2 3 4 5 6แล้วก็
是，看一个点飘以后，再挤满一个氮气，没有任何问题。云海
ดิดนิดนึงไปเก็บในโตให้เต็มแล้วก็
贴死，
这个弯非常贴弯，再开一个
ดิสแล้วก็
是。
ECU，
CW
能否拉近距离呢？
ECU ไปแล้วก็เลี้ยงมินิบูทมา
这里极限的氮气延续，狮子有点歪啊。
4 5 แล้วก็กดในโตเพียวๆเหมือนว่าทางด้านของ AG จะพลาดนะครับผมโดย
赶紧开起来，但这边左侧狮子路线更加靠内道，又
而且狮子手里面少一个氮气，云海这边卡内线，狮子手里面
เสียหลักเล็กน้อยทางด้านหยุนไห่ก็เลย ปาดนัก
要去
没有
เค้นมา
撞吗？撞不动
撞，没有
ทาง
啊！
任何。
ด้านของ
对啊，
AG เหมือนว่าจะตั้งใจชนทางด้านของ
这个没有氮气的情况下，你去撞击是没有任何意义的。
RNGM หยุนไห่ชนพลาดไป
2 分，
差1.59 秒，
ทางด้านหยุนไห่ชนะไปสนามนี้
那很难在
รอบที่ 2
云海能抓住你任何的小失误。
是
ทางด้าน AG ไล่ตามมาทางด้านของ RNGM หรือว่าทางด้านของหยุนไห่
这一个点是
哦，
狮子，
เป็นไอดอลนะครับ
因为云海不想直接开氮气，
对，
เลี้ยนบูทมาทางด้านหยุนไห่
他想接个四人单喷。
因为直接开氮气的话，这个氮气延续就延不上了。
เลี้ยนบูทมา ECU นี่ครับผมดูว่าทางด้านของ AG พลาดตรงไหนนี่ครับรถไหลครับผม
这个点云海拿捏的非常到位，所以我觉得选出这张图对于狮来说并不是一个抵制的选择，
รถไหลไปนิดขนาดแค่ไหลนิดเดียวนะครับ
是飘肥了，刚刚那里。
โดนแซงไปได้เพราะว่าทาง
而且手里面是少氮气的。
对。
การแข่งโปรลีกนี้ถือว่า
这里你看没有氮气的情况下，即使你撞长了又能怎么样呢？
พลาดเล็กน้อยไม่ได้ ตั้งใจจะชนทางด้านหยุนไห่แต่ว่า
他是通过漂移去撞，他不想直接
หยุนไห่รถมันแข็งเกินชนไม่ได้
撞过来反弹，因为他没氮气，他要漂移，
倒不如直撞了，
หยุนไห่ก็เลยได้สนามไป
还是选飞跃车。
因为30年冒险岛又可以
เจอกันสนาม
不直接提出赛车优劣势，
ที่ 3
对，
就是和莫奥湖等同的地位。
เหมือนทางด้าน
对。
然后另一方面呢，这个还是自己的岛。
AG จะทำเวลาได้ดีกว่า 1 วิ
看一下，
你把双生逼出来，
Let's go
那这样也好，就狮子先拿一分嘛，至少先稳一分嘛，你之后再怎么样再说。
เลื่อนเป็นรถ
看起步，
Super Snatch แล้วก็
这双战人在起步阶段的优势不言 而喻啊。
Breaking over it
这无论从速度，还有小分动力，
CWW แล้วก็ เลี้ยงบูทมาแล้วก็
还是从小分时长来 说，都是占据全面的优势的。
M1 Dit แล้วก็
对，
สะบัดตูดอ้าวเหมือนว่าจะทำไม่ได้ CWW นะ
云海这里要开一个ECU，对，
确实云海在solo 赛当中的失误概率是非常小。
ครับทำได้แค่ CW ทำด้านหยุนไห่
对呀，
เลี้ยงมินิบูทมา
这所以说2V 跟 solo 真不是一一回事的。
ทางด้าน AG เหมือนว่าจะนำสนามนี้ครับผมมาทางด้านยุนไฮกำลังไล่ตามมาทางด้าน
尤其你会发现几个有特点的队员这个，就例如杨奎，
RMGM ไล่ตามทางด้าน AG
他2 v 输了，solo 就猛；
กำลังไล่ตามทางด้าน
2 v 赢了
AG อยู่ครับทางด้าน AG ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับผม
，solo 可能就是发挥的不是很正常。
啊，
แล้วก็ว่าเลี้ยงบูทมาเอาไม่เลี้ยงบูทครับผมทางด้านของยุนไฮ
这里玩家一个延续，
对，
จะทำการ
这里手速非常快，路线拉满，哎，好像稍有拉近距离啊。
Flying Landing โดยการ CWW ทางด้าน AG เหมือนว่าจะไม่ยอมทางด้านของ
路线找得好。
对呀，这里再出一个弹射，但对于狮子来说，其实有赛车优势来说也，哎呦，这一个弯，
RNGM โอ้โหไม่พลาดเลยครับ สะบัดตูดเข้าไป CWW
切得很死。
对呀，过得惊心动魄，而且距离拉近的非常明显。
ดิสนิดนึงเลี้ยงมินิบูทแล้วก็ over
这里细 节WCWW 以后可以释放一个ECU，这个ECU 其实开的比较晚，如果再开的早一点的话，飞跃的速度会更快。
WCWW แล้วก็ ECU ไป ทางด้าน ANGM ก็ เหมือนว่าจะไม่พลาดทางด้านของให้ทางด้านของ
延续过来，触发特性。
对，
ยุนไห่
看这里空中对方加CWW，但狮子仅剩下最后一个甩尾点，没有任何问题，狮子顺利冲线。
สนามนี้ถ้าทางด้าน AG ไม่พลาดก็ทางด้านยุนไห่ก็จะ แพ้สนามนี้ไป
1分19
ทางด้าน AG ชนะสนามนี้ไปเป็นสนามที่
对，19 秒大，
秒大应该是大，
3 2-1
记录肯定是没有。
对，
คะแนน
使用到什么？就使用到粉车，因为要打一手赛车反制嘛。
啊，
ทางด้านของ
如果你要使用到星空猎手，你打不双，
ทางด้านของ AG ทำเวลาได้ 1 นาที 19วิ
这是心理暗示啊！我这一局用时空之翼，你用双战神，那下一局呢？
ทำได้ดีกว่า
我想要
这就看他们
ทำลายสถิติของตัว
一个双战神图，
在游戏界面当中怎么去换车了。
เองที่ 1 นาที20วิ
<laughs> 又开始秀起来了，是吧？
ทำเวลาได้ดีกว่ารอบที่แล้วของสถิติเก่า
心理战啊。
心理战。
ทางด้านยุนไห่เหมือนว่าจะแพ้สนามนี้ให้ทางด้านของ AG ไป
于海，如果说下一局选到双战神，那对面选择到粉车的话，那下一局就打一个赛车持平嘛。
รอติดตามสนามต่อไปด้วยกัน
知道你的把柄，
双战神，
哎，打火
รถไฟนะครับ
哈哈，
神，
รถไฟตอนนี้เพิ่ง
是
这是在干嘛？
ออก มาใหม่เป็นรถเบต้าของไทย
这个真的。
他这是双圈图啊，而且这个时间比较长，这双圈图比较长。
แต่รถคันนึงคือ รถอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน
火神只有前期优势，你在赌什么呢？在赌他的失误吗？你可以拿到领跑位，啊，也没。
其实我们想到的，
โอเค ดูรถไฟกันนะครับ
就是任何车都不会想到火神。
3 2 1 Super Snap Boot
对啊。
难道起步要把双生
แล้วก็ ดีดไปเลี้ยงบูทปื๊ดปื๊ดทางด้านหยุนไห่โดน
打失误？
卡住，
ทางด้าน AG เบียดไป
这失误也不大呀，你。
เสียหลักไป
对呀，这双生哪怕跟着你，让你领跑一个
แล้วก็ แอนวันดิด
这个半个长直线又能如何？
แล้วก็ backing over ดิด
对啊。
แล้วก็
这里双杀，
WCWW ทางด้านหยุนไห่ CW มา
对啊，他就可以小卡气，是在于
ทางด้าน AG กำลังไป
对，但这里你对于狮子来说，你开不开 ECU 啊？你不开延不上啊。
คลิกเทิร์นครับผม overดิด
开了呀，
WWCWW ไป
本应该也开啊，
ก็คือเป็น
云海开了，
这边直接追上来了。
Flying Landing แล้วก็เลี้ยงบูทไปทางด้านของข้างบน
对呀，这个ECU。
แล้วก็มาแล้วก็ดิดนิดนึงแล้วก็ CWW
他不想时空之翼和星空都不想赢嘛。
แล้วก็
其实我觉得真的，你用出恒星来
สไลด์ดิดคลิกเทอมไป แล้วก็เลี้ยงบูทมา
也不能，对吧？
ทางด้านของ
这你
也不能用火神啊。
RNGM หรือว่าทางด้านของยุนไฮกำลังไล่ตามทางด้านของ
他还是有一个想法，他用能赢，
AG AG ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับผมดิดแล้วก็คลิกเทิร์นแล้วก็ไปแล้วก็
他肯定有抱有这样想。
Flying Landing หรือว่า CWW ไป
哇，这个你还真没话说，狮子领跑一圈了，
ทางด้านแล้วก็เลี้ยงมินิบูทมาเหมือนว่าทางด้านของ AG จะเลี้ยงบูท
那这里没延上啊，
没到一圈。
ไม่ติดทางด้านยุนไฮเลี้ยงบูทติดทางด้านยุนไฮนามตามเขา12บูท
快一圈
对，
ครับผม
啊，来到了狮子一个单机状态。
เหมือนว่าทางด้าน AG เลี้ยงบูทไม่ติดก็คือเสียความเร็วไปโดนทางด้านของ RNGM หรือว่าทางด้านยุนไฮนามไป
是。云海在前面领跑距离迅速被拉大，这是一旦实现反反超，那赛车优势就体现的淋漓尽致了。
เอาละนะครับแล้วก็
对，这不可能给到你任何机会的。
WCWW ไปแล้วก็ดิสนิดนึงเก็บในโตแล้วกดไป
对，
Flying Landing แปลว่าเป็น CWW ทางด้าน ANGM
而且其实我其实非常不理解为什么不用粉车啊，
ทางด้าน AG
因为
กดมา
这个粉车
กำลังไล่ตามของทางด้านหยุนไฮนะครับเพราะว่าจะเสีย
到后面也没有太多可以打的空间，对吧？
เหมือนว่าเก็บในโต จะไม่ได้นะครับ
除了北海渔场和飞跃神州，
เสีย เหมือนว่าจะเสียหลักทางด้านในโต
粉车还能打什么？对不对？
ไปนิดนึงก็เลยตามทางด้าน
他想要打小喷车的话，就可以打打那个，
INGM ช้าไปนิดนึง แล้วก็เลี้ยง mini boost มา 11 mini
你像
月光之城嘛。
boost แล้วก็ดิสนิดนึง clip turn แล้วก็เป็น
月光之城肯定不用粉车啊，粉车还不如白玉呢，白玉还不如猎魂呢，猎魂还
WCW
他这一切的前提下是他才能够把这个比赛
CWW ทางด้านหยุนไฮชนะสนามนี้ไปนำ
打入鏖战模式。
对，哇，这个不过火神跑了还个1 分52，你真的挑不出来。下一张图
ไป 3-1 แต้ม ทางด้านหยุนไฮนำไป ทำเวลาได้ 1 นาที 51.26
自己没有任何优势赛车，所以说只能
一手另外的强车，比如说
เสี้ยววินาที
当你拿独行者的时候，我就拿海人给你打。
ชนะทางด้าน AG ไปเรียบร้อยสนามนี้
对，但是这手保守打出来的话，会越打越舒服的。
对啊，
นี่ครับผมดิสนิดนึงเก็บไฟอินแล้วก็ CWW มาสไลด์
这里云海是拉了个侧身，
对，
ดิสคลิปเทิร์น
这个侧身调整无可厚非。狮子这里氮气延续没延上，
CWW AG
他先开 ECU。
AG ของอากาศเลี้ยงมินิบูทมานี่ครับพลาดมินิบูท2 อาพลาดไป
对，这肯定是想留到第二圈再用了。这里如果再延上的话，
เลี้ยงบูทไม่ติดดวนทางด้านของยุนไฮเลี้ยงบูทติดพลาดไปก็คือ
那真的超神了呀，狮子。
对啊，
ถ้า เลี้ยงมินิบูทไม่ติดก็คือมีโอกาสแพ้เยอะมาก
这个节奏本身车辆就很难控。
对，
เพราะว่าด่านนี้เป็นด่านที่
第二圈延上了，
จะเน้นในการ
真的强。
远晕岛探险用鼠车，
กดมินิบูทมากสุด
云海没流了。
对，这张图云海肯定要抢局点。
เจอในสนามถัดไป
现在比分是，
3比1。
对，
หรือว่าทางด้านไหนจะชนะก่อน
3比1 抢局点。但是对于狮子来说，又提出了一个赛车打法，这个显得有一些
ทางด้าน AG หรือว่า RNGM เริ่มด้วยรถสตาร์ท
不那么理智啊。
แล้วก็ด้านไนโตรหนึ่งอัน ไปแฟงโก้เต้นสกิลขึ้นครับได้ไน
来看一下起步。
是第一个弯，一个小标双喷，起码一个氮气，接两个氮气延续。
โตรไปกดไนโตรไป แล้วก็เลี้ยงมินิบูทมา
第一个弯道看谁先出来，大概率是狮子。
แล้วก็ CWW
这里对狮子先出来，
CW มาชนไหม
是，
ทางด้าน AG เหมือนว่าจะ
换了一个车身位。
对，
ทำความเร็วได้ดีกว่านำทางด้านของ RNGM ทางด้านยุนไฮไป
但是这张图就是真的意外性颇多。
哎，有小个
哎，这里一个氮气
แล้วก็
小分。
延续，狮子没延上，云海拿到原跑位，狮子还歪了，再做一个甩尾，
เลี้ยนไปแล้วดิสนิดนึงทางด้าน AG เหมือนว่าจะพลาดตรงโค้ง
对，
双喷，
เมื่อกี้นะครับโดนทางด้านของ RNGM ทางด้านยุนไฮ
瞬间被拉开比较大的距离。
这种情况让我感觉这有点真打破的感觉。
นำไป ทางด้าน AG กำลังไล่ตามมา
对，你这个
เลี้ยนมินิบูทมาแล้วก็ over this CWW ECU ไปแล้วก็เลี้ยนบูทมา
自己稳定性方 面做不好，面到云海，而且狮子是刚刚开始做极限的选手，那是真没办法。
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เหมือนว่าจะเลี้ยงบูทไม่ติดนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาของทางด้าน AG กำลังไล่ตามทางด้าน RNGM ทางด้านยุนไฮไป
对啊。而对于云海来说，虽然说处于劣势局，但是不可能出现就是像刚才那张图那么多失误。
ทางด้านยุนไฮเหมือนว่าจะนำไป
对，哎呦，
ไกลอยู่อ้าวทางด้านยุนไฮพลาดครับผมเหมือนว่าจะโดนทางด้านของ
<laughs> 话音刚落，这边就有一个失误，
AGM ไล่ตามมาติดๆแล้วนะครับ
失误过来之后还处于领跑位，但是领先的距离是被缩小了。
สะบัดตูดไป
对，
แล้วก็ทางด้าน
这一个弯道单线续还是做成的，而且从小地方距离来看，狮子也是出现了失误啊。
เอาเหมือนว่าทางด้านของ AG จะพลาดนิดหน่อยนะครับเหมือนว่าตามไม่ทันทางด้าน RNGM ทางด้านยุนไฮนะครับ
是，哎，还回来了，还好，可以接受。
这
ตอนนี้ทางด้านของ AG จะมีปัญหาแล้วนะครับ
看最后一个长延续，手里面还握着一个ECU，那这个延续是没有任何问题的，开启
เพราะว่า ตอนนี้ใกล้จะจบ การสนาม
是，
ECU。
นี้แล้วการแข่งสนามนี้แล้ว
最后飞跃求稳一点就行了，走一个平台，是吧？
ทางด้านหยุนไฮเลี้ยงบูทมา
是点票都没点，但是
แล้วก็ปล่อย
对。
压了压车，再开几个氮气，非常的求稳，但是可以
ไป Flying Landing แล้วก็
那
顺利冲线。
Over Drift ไปเข้าเส้นชัยไป
1 分23 秒，恭喜云海来到自己的局点。
ทางด้าน AG ก็แพ้สนามนี้ไปโดยสกอร์
但是对于狮子来说，还是要尽可能的去扳回比分。
4-1 ทางด้าน
是你这一分你拿不下来，
RNGM ได้ 4แต้มทางด้าน AG ได้
这个对啊，道具如果真的这不太符合
1 แต้ม
对啊，
自己的预期，对，都不说大家预期，大家预期没有什么用，其实
เลี้ยงมา พลาดนิดนึงเลี้ยงบูทไม่ติดโดนทางด้านหยุนไฮเลี้ยงบูทติด
就自己的预期对得起自己。
แล้วก็ทางด้าน
这个赛季道具这么猛，
AG จะโดนเบียดนะครับ
在关键局道具输了
โดยการ
啊！虽然这个
รถไหลสไลด์ไป
听起来不好听啊，
นี่ครับทางด้านหยุนไฮมาโชว์นิดนึง
但是事实是这样。对。
แล้วก็เลี้ยง mini boost มาแล้วก็
这里云海第一圈还挺快的，
over CWW แล้วก็ตรงนี้เหมือนว่าทางด้าน
但是
我那些话是没有给到压力的啊，还是放松打。
หยุนไฮจะพลาดไป ติดกินคอร์ดไปนิดนึง แล้วทางด้าน AG นี่ครับผมมาเหมือนว่าจะพลาด
希望有点动力。
对，
ไปเลี้ยงบูทไม่ติดหรือว่ายังไงครับเข้าตรงไหนโดยการสไลด์แก้
这是第二圈狮子再次出现失误。
over ไป CW แล้วก็ทางด้านหยุนไฮไปสนามนี้
英伦古堡。
独行者，
เจอกันสนามต่อไป
云海学会了，
是啊，我就跟你聊这个。
ทางด้าน AG จะใช้รถใหม่โดยการ
对。
他用禁药了，他用禁药了，哎，我也用禁药了。
สเกลของรถน่าจะเป็นการ เพิ่มระยะในโต
而狮子也用禁药是吧？
啊，
那不太可能了。
ทางด้านหยุนไห่หรือทางด้าน IGM จะใช้รถคริสตัล
这个狮子就不可能跟他一样用禁药了。
对，
เป็นรถนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นดีเหมือนกันเป็นรถเบต้า
看起步，狮子这边起步很快，但云海这个用这个车来说，绝对是有恃无恐的。
Over ดิมา แล้วก็ over ดิแล้วก็ over ดิ CWW
对，这个你如果换到指挥官啊，我会感觉哎，两个人的特性是不是差不多？
WCWW แล้วก็ over ดิแล้วก็เลี้ยง mini boost ปึ๊บปึ๊บ
是，但是狮子这个速度还是能走
ปึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บ
对，
啊，
เหมือนทาง
但这个是一辆
这辆车。
ด้านของ
独行者啊，
หยุนไฮจะโดนทางด้าน AG นามไป
这个优势就
แต่ว่าทางด้าน AG เหมือนว่าจะ
但这辆车，
这个
ชนคอโดนทางด้านหยุนไฮนามอีก
是提早入弯了。
ทางด้าน AG กำลังไล่ตามทางด้านหยุนไฮหยุนไฮก็ไม่ยอมเหมือนกันทางด้านหยุนไฮก็
对，但是云海一直挡在前面，这样的话狮子跑的也是非常难受，
over ดิไป
对，
这个赛车优越是完全体现不出来啊。
เหมือนว่าทางด้านของ AG รถจะได้เปรียบ
但这边刚刚冲到氮气的时长还是跟上来了。
กว่าทางด้านของ RNGM ทางด้านหยุนไฮ
是，这里哎呦，云海上墙，
เอาทางด้าน
对，
INGM ชนคอร์ด
哇，这一撞，
对，这个就是一个惯性的点飘，惯性出弯的速度一般都很快，但是如果一旦 撞墙的话也是非常疼。
ไป ทางด้าน AG นามไป เลี้ยง mini boost มาทางด้านหยุนไฮเลี้ยง mini boost มา
对，
CWW เก็บในโตให้เต็ม
狮子来到顶跑位，假设独行 者这一局记录的概率不是很大了。
หรือเหยอากาศ Flying Landing โดยการทำเป็น CWW แล้วก็ Over Diff เลี้ยง boost มา Over Diff
这里直接走
ทางด้าน AGM มาครับ
右面，
右边，
เหยอากาศแล้วก็ตา
对，开启
小心啊！
ในโตไปแล้วก็ CWW โดยการเหยอากาศแล้วก็
这个底天真的挺难走的。
สเกลรถขึ้นมาโดยการเพิ่มระยะในโตแล้วก็ดิสไป CWW
对，因为其实当拿到独行者来跑这个的时候，也很少有选手选择走这边。
แล้วก็ปล่อยไปแล้วก็ปล่อยในโตไปแล้วก็
上次云海是走了，好像，
45 องศา WCW
但是云海还是
哇，又独行者，
<laughs> ไม่ว่าจะทำไม่ได้เป็น
对，云海走了。
我觉得走右面还是有必要的。
CWW ทำเป็น WCW
如果要是不走右面的话，那
แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาทางด้าน AG
这个价值会大大的降低啊。
ทางด้าน AG รถได้เปรียบกว่าทางด้านของยุน
这里单喷了，
对，云海从右侧走过来，但来不及了。
ไฮ ทางด้านยุนไฮก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
是这里一个接单线，但是有CW 单喷的单线延续，但是空格对分低下 CW W 以后
ทางด้านได้เปรียบแต่ว่าทางด้านยุนไฮก็กำลังไล่ตามมา สนามนี้ไปจะเป็นของ AG ไป AG
还是可以顺风冲线，恭喜狮子翻回一分。
是的，
ชนะสนามนี้ไปทางด้านยุนไฮแพ้สนามนี้ไป
一次翻车大翻车，
啊，
对，或者就是没有，
รอการแข่งสนามถัดไปของ
一个鏖战模式，
对，
对，但是你这有逐影者这个点，
ทางด้าน RNGM ว่าจะเลือกสนามไหน
逐影者这辆车还没有出，但已经征服了我的心。
นี่ครับผมทางด้าน AG โดนทางด้านยุนไฮ ปากหน้าปาดตูดไปชนกินคอไป
这一局都差一点，
นี่ครับ
一个大失误就拉开距离了。
นี่ รถของทางด้าน
然后他在那个地方的一个漂移拖了一下之后，现在那里贴得很死。
AG จะได้เปรียบกว่าสนามนี้ ปื๊สทางด้านยุนไฮจะชนกินคอไป
是这里
ถอยมา
这里会有个视线的
Flying Landing CW
盲区，
盲区，对，他不知道那里
ปื๊สแล้วก็
会不会上。
Over
要靠左一点，起伏大一点也可以上。
CW แต่ว่าจะทำไม่ได้แค่
如果起伏太小的话，确实不够稳妥。
ทำได้แค่ CW
月光之城，
对，逐影者大海神，
海神，
สนามนี้เป็นสนามตัดสินครับเหมือนว่าทางด้านยุนไฮจะ
没办法，海神只能直接用。
是的，
เอาร
这个真就没办法。
ถที่เมื่อกี้ทางด้าน AG ใช้ไปแล้วเอามาใช้
那就来期待一下这场比赛，
โดยการปิดฉากการแข่ง
是逐金的拿下，还是海神
รอบนี้ได้ 5 แต้มก่อนก็ชนะไป
再战强车并且拿下比赛？
看起步，
2 1 go ไป snap บุตรเหมือนว่าทางด้านยุนไฮจะ
云海段位没有出来，
对，断脚没喷，
snap super snap พลาดไป
但是
แล้วกด CWW มาแล้วก็เก็บในโตทางด้าน
逐影者还有自动集气啊，这相当于落后。
AG นำอยู่แต่
落后虽然说集
哎
ว่าไม่ใช่ปัญหา
效也没有海神那么
呦，
ของทางด้าน
快啊。
这个战绩时长，
RNGM ยุนไฮ
对呀，这你怎么办嘛？
ก็มาไล่ตามมาครับแล้วก็ dis นิดนึงแล้วก็
这怎么比啊？
对，这怎么比？
CWW มาแล้วก็ dis แล้วก็
你看这个点弹线以后再来个小喷双喷，一喷到底。
click term แล้วก็ over dis แล้วก็ไป
硬挤，而且对抗性还不错。
เลี้ยนบูทมาทางด้าน RNGM ยุนไฮนามทางด้าน AG กำลังไล่ตามทางด้าน
对，这辆车对抗性还不错。哎，但是落地以后路线处理不是很好。
对，
RNGM
架不住你失误。
เอาทางด้าน RNGM หรือว่า
是，哦，狮子这里是提前卡位啊，开几个 ECU，氮气延续延上了。
ตอนนี้โดนทางด้าน
对，但是云海不用卡西，不用漂移啊。
ยุนไฮนามไปทางด้าน AG
对，
ตามมา
你说
这里
ทางด้าน
气不气人？
最后两下氮气延续没延
AG ก็
你说
上。
ไป Flying Landing โดยการทำ CW ทางด้านยุนไฮลดในโต
气不气人？这个速度一样，
对，
狮子什么都没做。
ไปแล้วก็ทำเป็น CW ตรงนี้ทางด้านยุนไฮไปแล้วก็
啊，没有，是云海什么都没做，狮子一 顿
啊，
over dis ไป
操作猛如虎，
对。
对，
แล้วก็ Bucking over dis ไปทางด้านยุนไฮก็ไม่ยอมทางด้าน
然后被拉开很 大距离，这赛车游戏是真的没办法，
INGM ทางด้าน AG
就还有这里是吧？
就摸不到对抗的机会，这根本就，你不是说狮子不抢赢，你摸都摸不到。
ทางด้าน GM ก็มาไล่ตามทางด้านยุนไฮ RNGM
对，
เลี้ยงบูทมาเป็น CWW คลิกเทิร์นไปแล้วก็
这个透过屏幕感觉到一些绝望，
สบาโตแล้วก็โอเวอร์ดิสเลี้ยงมินิบูทมาปืดปืดปืดทางด้าน
真的。这而且对面的局点，狮子现在还是基本没有什么失误。
RNGM ก็ไม่ ปล่อยให้ทางด้าน AG ตาม อย่างได้ง่ายๆครับผมเลี้ยงมินิบูทมาโอเวอร์ดิสไปทางด้าน
对，嗯，这个足以见证狮子这名选手心态至少成长了。
ยุนไฮ RNGM เหมือนว่าจะได้สนามนี้ไปโดยการนำไปไกลอยู่ทางด้าน
但是在把握，哎呀，跳过来了，没压车。
AG ไล่ตามอย่างสุดละ
对，但是
ปล่อยไปมินิบูทมาว่ารถนี้จะเสียเปรียบโดยการรถของทางด้านยุนไฮ
在胜负面前，还是要把握好每一局的局势。
那这样让我们
รถทางด้านของยุนไฮ
恭喜
恭喜啊
ได้เปรียบกว่าเยอะเพราะว่าเหมาะกับ
RNGM
云海
สนามนี้
是
成功把比分拖入2比2平，
ทางด้าน IGM ยุนไฮชนะสนาม
大比分。
小分5比2 战胜狮子，大比分2比2战平，
นี้ไปโดยการได้ 5 แต้มต่อ 2 แต้ม
如我们所愿，今天的这场
ชนะสนามนี้ไป
终于打满了。
BO5 是打满了，
对，时候临危恐惧。
ถ้าทางด้านของยุนไฮชนะก็จะเจอทางด้านเคียวจีหรือว่าทางด้านหนิงชิง
差了2.2秒，战术也做得好，就去抓狮子这个点。
เจอสนามถัดไป 5 ต่อ
你真的如果让逆星跟狮子打，就不一定
2 แต้ม
现在已经要求的不是双核了啊，三核。
ทางด้านถ้า การแข่งนี้ถ้าทางด้านของ
写满了委屈啊！哎，
RNGM ชนะสนามนี้ไปจะไปเจอทางด้านของหนิงชิงทางด้าน QG แล้วก็จะชิงถ้วยรางวัลไป
狮子卡气甩尾 CW
ว่า ทีมไหนจะชนะได้ถ้วยรางวัลใหญ่ไปโดยการแข่งครั้ง ใหญ่นี้。